มาค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้ดูอีกแล้วนะคะ เข้าทุกวันเพราะว่ารถเราปล่อยออกทุกวันนะคะ ต้องเติมทุกวันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคันนี้สตาร์ทไม่ติดไม่ได้เสียนะคะ น้ำมันหมด <laughs> ก็เลยจอดอยู่ตรงนี้นะคะ รอช่างเอาน้ำมันมาเติมนะคะ แล้วก็เอาไปทำความสะอาดเนาะ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ อันนี้คือสภาพหลังที่ลงจากเทรลเลอร์นะคะ ก็คือสีเป็นสีขาวมุกนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าแต่งหล่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะในตัวของตัวรถนะคะ ลูกค้าภายในมาดูภายในกันเลย ว่าจะมีสภาพแบบไหนนี่นะคะ ก็ถือว่าสะอาดนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะในตัวเบาะนะคะ ก็เป็นผ้านะคะ สีดำนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะคะ ในตัวเครื่องเล่นเดี๋ยวไปดูในตัวเครื่องเล่นกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องเล่นตรงนี้นะคะ ลูกค้ายังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ ลูกค้าเป็นหน้าจอแบบธรรมดานะคะ เปิดAM FM ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ AUX และ USB ได้นะคะ มีช่องใส่แผ่น CD ให้นะคะ 1 ช่อง แล้วก็ตัวปรับแอร์ก็ยังเป็นตัวปรับแอร์แบบ manual นะคะ ลูกค้า และเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ไม่ได้มีปัญหานะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ เฟืองเกียร์ยังปกติดีนะคะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ในตัวด้านหลังนะคะ ลูกค้ามาดูกันนะคะ ห้องเก็บของเป็นยังไงบ้าง นี่กว้างนะคะ ลูกค้าถาดรองกันเปื้อนก็ยังอยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ มาดูกันว่าอะไรยังอยู่ครบไหม ชุดแม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นล้ออะไหล่นะคะ ลูกค้ายางอะไหล่นะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ออกรถกับเรานะคะ ลูกค้ามีอะไรให้บ้างนะคะ ก็จะมีส่วนลดสูงสุดตอนนี้นะคะ ถึง 50,000 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของรับประกันหลังการขายดูแลหลังการขายให้นะคะ นานถึง 1 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ รถเสียอยู่กลางทางแจ้งได้เรียกได้นะคะ เรามีรถลากไปหาลูกค้าเลยถึงที่ ในตัวเข็มไม้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าคันนี้วิ่งใช้งานไปแล้วกี่กิโล ปึ้ง 70,000 กิโลนะคะ คันนี้รถปี 2015 วิ่ง 70,000 กิโล ถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชัน ส่วนกุญแจเป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะคะ ลูกค้า แต่เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มให้อีก1ดอกนะคะ ก็คือลูกค้าจะรับ2ดอกนะ กันสาดติดให้แล้วเรียบร้อย สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าเดิมถือว่าดูแลดีกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนล้อนะคะยังเป็นกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะแท้จากศูนย์เลยนะคะใครที่สนใจนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 388,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ รถเราเข้าใหม่ทุกวันนะคะ อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ เรามีพนักงานแอดมินและก็เซลล์นะคะ คอยตอบคำถามลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาก็แจ้งได้นะคะ เรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อมกับทำสัญญาถึงที่นะคะ ลูกค้าและก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะ อย่างที่แอดมินบอก อย่าลืมนะคะ ทักแชทกันเข้ามานะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องเราเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ